สวัสดีฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณบุ๋ม สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ท่านใดเข้ามาแล้วบอกหน่อยนะครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณแตงโม สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะ แนะนำตัวนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ อ่า มีคนมาเช็คชื่อแล้วคุณนกน้อย สวัสดีฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาฟังกันอีกแล้วนะ คุณนานา สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ท่านใดเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับผม เป้าหมายของปีนี้นะ อยากให้ถึง หนึ่งล้าน follower ฮะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ ทำเราทำเต็มที่ไว้ก่อน แล้วก็ตั้งใจฮะว่าจะทำอย่างมีคุณภาพนะ ใช้คำนี้นะฮะ ทำงานวิจัย <laughs> ทำงานวิจัย ง่วงนอนคงง่วงนอนนะ ทำคอนเทนต์อย่างมีคุณภาพนะครับ เพราะนั้น เนี่ยแหละครับ จะถึง หนึ่งล้าน follower ได้ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับ รบกวนจริงๆนะ ฝากติดตามด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยติดตามกันนะฮะ โอเค ท่านใดมีคำถามกับสุขภาพสตรีถามมาได้เลยนะฮะ ถ้ายังไม่มีหมอจะขอเล่าเรื่องนี้ละกันนะครับ เอ่อ เรื่องของตกขาวผิดปกติมีสีเหมือนเลือดเก่าๆ ย้ำนะฮะ ตกขาวผิดปกติมีสีเหมือนเลือดเก่าๆ เป็นจากอะไรได้บ้างครับ อันที่หนึ่งก็คือมีการอักเสบของที่ปากมดลูก มีได้นะครับเนาะ ก็คือปากมดลูกมีการเปราะบางนะครับ กลุ่มนี้ก็อาจจะมีเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ตกขาวปนเลือดได้ เพราะว่าปากมดลูกอักเสบมันก็จะมีเลือดออกได้ง่ายนะครับนะ แต่เลือดที่ออกมักจะเป็นเลือดใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่แบบเลือดเก่าที่ค้างนะไม่ใช่ อันที่สองฮะ ก็คือมีติ่งเนื้อที่ปากมดลูกที่เราเรียกว่า endometrial polyp อันนี้ก็จะมีเลือดออกได้ แต่เหมือนเดิมฮะ มักจะเป็นเลือดใหม่ๆสดๆ ไม่ใช่เลือดค้าง กับอันที่สามที่ เอ่อ ช่วงนี้ทำคอนเทนต์เยอะนะ คือเป็นเลือดเก่าเลือดประจำเดือนนะที่ค้างอยู่ในโพรงมดลูกฮะ อยู่ที่แผลผ่าตัดคลอด ท่านใดเพิ่งเห็นหมอโพสต์ไปประมาณสัก สองสาม คลิปล่าสุดนะครับนะ เป็นเรื่องของ เอ่อ แผลที่มดลูกที่เกิดจากการผ่าตัดคลอดนะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cesarean scar defect นะ หรือว่า niche ก็ได้นะครับ หรือว่า isthmocele ก็ได้ จะได้นะครับนะ การวินิจฉัยเนี่ยเพิ่งลงคลิปการวินิจฉัยล่าสุดไปนะครับ วิธีทำก็คือทำอัลตราซาวด์แบบฉีดน้ำเข้าไปในโพรงมดลูกฮะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า saline infusion sonography นะครับนะ ก็เข้าไปก็จะเห็นร่องที่ชัดเจนนะครับนะ ส่วนการรักษาก็มีหลายแบบ จะใช้ยาก็ได้ ใช้การผ่าตัดก็ได้นะครับ โอเค อ่ะ มีคนถามมาแล้วนะฮะ อายุ สี่สิบ ประจำเดือนไม่มาแล้วเป็นอะไรไหม เป็นฮะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจในอนาคตนะ กระดูกพรุนได้ในอนาคตนะครับ เรื่องของการหลงหลงลืมลืมก็สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้น สี่สิบ ปีถือว่าเร็วไปเยอะเลยนะครับ ควรจะไปหาสาเหตุแล้วก็ทำการรักษานะ ประจำเดือนไม่มาขาดหกเดือนอันตรายไหมครับคุณหมอขึ้นอยู่กับว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าเข้าใกล้วัยทองก็เป็นเรื่องปกติฮะที่เราจะเมนไม่ได้เมนไม่มาได้ แต่ถ้าอายุยังไม่ถึงจะเข้าสู่วัยทองอ่ะ โอ้ทำไมเมนเราถึงไม่มา ก็ต้องไปหาเหตุกันนะครับ เพราะถ้ามีความผิดปกติอย่างที่หมอบอกฮะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือว่า โรคอื่นๆจะตามมาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกพรุนนะครับ เรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะ เรื่องของหลงหลงลืมลืมเป็นต้นเพราะนั้น เป็นผู้หญิงเมนควรจะมานะครับ จนถึงวัยทองตามธรรมชาติก็ประมาณสัก สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปีนะครับ อันนี้ค่าเฉลี่ยนะ บางคนหมด สี่สิบเจ็ด เป็นไปได้ไหมต้องทำอะไรไหม คือถ้าไม่มีอาการอะไรก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร ก็สังเกตอาการต่อไปนะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะ รบกวนทุกท่านนะฮะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ปุ่มนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ฉีดวัคซีน เอช พี วี แล้วสามารถเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ไหม ยังเป็นได้อยู่นะครับ เพราะว่า เอช พี วี วัคซีนเนี่ยก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังเหลืออีกตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนะ คุณหมอครับ มดลูกปลิ้นอันตรายไหมอ่าต้องมาเข้าใจตรงกันว่าคำว่ามดลูกปลิ้นของเรากับมดลูกปลิ้นของหมอเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับนะมดลูกปลิ้นของหมอเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้ว่า uterine inversion คือ จากข้างในกลับมาอยู่ข้างนอกเนี่ยอันนี้อันตรายเพราะว่าจะเกิดภาวะตกเลือดหลังคลอดได้ เจอในคนหลังคลอดนะคนท้องแล้วก็คลอดรกแล้วก็มี ปลิ้นออกมานะครับนะแต่ถ้ามดลูกปลิ้นออกมาจากออกมาจากช่องคลอด ที่ไม่ได้เกิดจากการ คลอดอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นภาวะมดลูกหย่อนนะครับเพราะนั้นเช็คคำนิยามให้ดีนะอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน นะครับนะ ไอ ยู ไอ ควรทำกี่ครั้งถ้าไม่ติดหกครั้งครับเนาะ คุณดาลี่บอกลูกสาวอายุสิบเก้าโอ้ก็ผิดปกติฮะควรจะมาพบแพทย์นะว่าเกิดจากอะไรนะครับนะ หนูใส่ห่วงคุมกำเนิดและสิวขึ้นเยอะมากเกี่ยวกันไหมหมอว่าไม่เกี่ยวนะเพราะว่าห่วงคุมกำเนิดอะ อ่ะ ต้องแบ่งออกเป็นสองอันก่อนห่วงคุมกำเนิดชนิดแบบมีฮอร์โมนหรือไม่มีฮอร์โมนถ้าแบบไม่มีฮอร์โมนยิ่งไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเขาเป็นทองแดงฮะ นะเป็นทองแดง แต่ถ้าเป็นห่วงมีฮอร์โมนหมอก็คิดว่าไม่เหมือนอีกเพราะว่า ห่วงคุมกำเนิดชนิดเอ่อมีฮอร์โมนอ่ะก็ออกฤทธิ์เฉพาะที่ฮะอยู่แค่ตรงนั้นนะอยู่แค่ตรงนั้น อยู่ในโพรงมดลูกแถวๆนั้นเพราะนั้นไม่เกี่ยวฮะนะให้ไปคิดหา สาเหตุอื่นนะฮะ ประจำเดือนมาก่อน ช่วงจริงๆเจ็ดวันอันตรายไหมไม่อันตรายฮะเป็นเรื่องปกติที่เจอได้ครับ ประจำเดือนจะหมดอายุประมาณกี่ปีหมดใช่ไหมอายุประมาณเท่าไหร่ก็สี่สิบเก้า ห้าสิบครับ ฝังยาคูประจำเดือนหายไปเจ็ดเดือนตอนนี้ มาไม่หยุดแต่ออกไม่เยอะสีน้ำตาล ต้องไปหาหมอไหมคะ หมอก็ ถ้าเป็นหมอนะหมอก็จะแนะนำนะครับนะ ไปดูนิดนึงนะครับนะไปดูนิดนึงว่าเป็นจากอะไร นะครับอืม นะไปดูหน่อยนะครับนะไปดูหน่อย ผ่าคลอดมาสองคนจะมีคนที่สามอีกได้ไหมโอ้ก็มีได้ฮะมีได้ แต่ว่าทุกครั้งที่ตั้งครรภ์เนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า เราเคยผ่าตัดคลอดมาเนาะก็ความเสี่ยงของเรื่องแผลที่ตัวมดลูกเออก็จะเพิ่มขึ้นเพราะนั้น ก็จะต้องระมัดระวังอืมนะครับฝากท้องอย่าง ต่อเนื่องนะฝากท้องอย่าง ใกล้ชิดกับคุณหมอ นะครับนะอืม นะต้องดูต้องดูติดตามติดตามติดตาม หมอคะทำหลีบน่ากลัวมากไหมไม่น่ากลัวฮะสำหรับหมอนะไม่น่ากลัว คุณหมอครับประจำเดือนไม่มาหลายเดือนค่ะวัยทองอาการใจสั่นบ้างบางครั้ง ไม่ค่อยสดใสเออไม่มีแรง อันนี้สามารถไปพบพบกับคุณหมอได้นะหมอสูได้ เอ่อ มีวิธีการรักษาอยู่อย่างนี้แล้วกันมีวิธีการรักษาอยู่ แม้ว่าการเข้าสู่วัยทองจะเป็นเรื่องของธรรมชาติก็ตามแต่ว่าถ้าคุณภาพชีวิตเราลดลงอ่ะอืม เราก็มีฮอร์โมนนะฮะมียาในการรักษานะเพราะนั้นใช้ได้นะครับนะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่กดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เป้าหมายของปีนี้ฮะหนึ่งล้าน follower เวอร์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 ไหมฮะนะ แต่อยากให้ถึงจริงๆนะครับ ท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันนะฮะ กดหัวใจให้กันหน่อยนะครับเนาะโอเค โอ้ยี่สิบ new follower แล้วขอบคุณนะฮะกดติดตามกดใจให้หมอด้วยโอ้ขอบคุณนะฮะคุณ นุสรานะครับนะครับ เป็นหูดหงอนไก่คลอดเองได้ไหมเออ ถ้าเป็นน้อยก็ยังพอไหวฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะให้รักษาก่อน ที่จะคลอดเนาะเหตุผลเพราะว่าถ้าน้องได้รับเชื้อเข้าไปลูกอ่ะลูกได้รับเชื้อเข้าไปนะอาจจะเกิด หูดที่บริเวณ หลอดลมได้เออเราก็ไม่ค่อยอยากให้คลอดเองนะครับนะอืม เห็นเม้นไหมครับโห เม้นแบบผ่านไปไวมากฮะนะ ต้องขออภัยมาณที่นี้เดี๋ยวลองถอยๆไปดูนะฮะ ฉีด เอช พี วี เข็มแรกเกินหนึ่งปีเข็มต่อไปทำไงเออ อันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แบบ หาคำตอบมาให้เลย นะฮะก็อย่างที่หมอบอกว่ามันได้สองแบบอะแบบแรกก็คือ ฉีดอีกสองเข็มนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือฉีดแบบสามเข็มไปเลยเริ่มใหม่อะว่างั้นเถอะเริ่มใหม่นะครับ ข้อมูลที่หมออยากไปดูก็คือว่า ภูมิจะขึ้นต่างกันมากน้อยขนาดไหนคือต่างอะต่างครับแต่ว่าถ้าต่างไม่มากนักเราอาจจะฉีดแค่สองเข็มนะครับแต่ข้อมูลถ้าออกมาต่างกันเยอะๆอาจจะต้องเริ่มใหม่นะครับขอไปเป็นการบ้านนะฮะซึ่งแหมยังไม่ได้ ดูสักทีขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ประจำเดือนนานๆถึงจะมา มาก็สีดำค่ะหมอ ทำไงดี มาพบแพทย์นะ หมอไม่แน่ใจว่าเราพบกับคุณหมอหรือยังนะฮะ โอ้ อันนี้สำคัญเลย ย้ำอีกทีนึง หมอจะเล่าให้ทุกคนฟังงี้ ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ เมนควรจะมาทุกเดือนฮะ ย้ำนะ เมนควรจะมาทุกเดือน ห่างกันอย่างมากสุดก็ประมาณสัก สามสิบแปด วัน อันนี้ตามข้อมูลนะ สามสิบแปด วัน สามสิบห้าถึงสามสิบแปด เอางี้ละกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบนานๆมาทีเนี่ยให้มาตรวจเถอะนะ ให้มาตรวจเถอะ เพราะว่าเขาจะมีโรคบางอย่างนะ โรคบางอย่าง ที่ถ้าเป็นแล้ว แล้วไม่ทำการรักษาในอนาคตอันไกลนะฮะ เพิ่มโอกาสความเสี่ยงเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูก ย้ำนะฮะ เป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูก น่ากลัวไหมอ่ะ ใจหมอว่าก็น่ากลัวนะนะครับ ซึ่งโรคเหล่านี้แบบป้องกันได้ไง รักษาได้ เพราะฉะนั้นมาเถิดนะฮะ มาเถิด อย่าคิดว่าเมนไม่มาแล้วแบบ โอ้ดีจัง ชิลจังเลยนะครับนะ นะ อันนี้แบบย้ำนะ นี่คือในคนทั่วไปนะ ที่แบบไม่ได้รับยาฮอร์โมน ฮอร์โมนจากทางของหมอสูอะ ไม่ได้ฉีดยาคุมอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะ ให้มา ให้มาครับฝังยาคุมประจำเดือนหายไปเจ็ดเดือน อ่า เมื่อกี้ถามแล้วเนาะ หนูทำหมันไปแล้วประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติเลยไม่มาแล้วห้าเดือนปวดท้องน้อยแล้วเราเกิดจากอะไรคะ ตอนนี้ปกติเราฉีดยาคุม เอ้ย เราทำหมัน หมอง่วงนอนมากแล้วนะเนี่ย เมื่อเช้าตื่นตีสามครึ่งจนถึงตอนนี้นะฮะนะ เอ่อ ทำหมันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมน ย้ำนิดนึงนะ ทำหมันไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมน เพราะว่าทำหมันเราตัดท่อนำไข่นะ รังไข่เรายังอยู่ เพราะฉะนั้นต้องไปหาสาเหตุอื่นๆนะว่าทำไมประจำเดือนเราถึงไม่มานะครับ ซึ่งสาเหตุที่ประจำเดือนไม่มาเยอะเลยนะฮะ เยอะแบบเยอะมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีในสาเหตุที่เยอะหลายอันนั้นเนี่ย บางอันฮะ เพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูก ย้ำเลยนะฮะ เช่นภาวะ พี ซี โอ เอส เป็นต้นนะครับ และ พี ซี โอ เอส ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของเบาหวาน ความดัน ไขมันอีกนะฮะ ดูเยอะเลย เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีฮะ ถ้าเป็นโรคนี้เป็นภาวะนี้ จะรู้ได้ไง จะวินิจฉัยยังไงก็ต้องมาพบแพทย์นะครับนะ ลูกสาวน้ำหนักร้อยโลไม่มีประจำเดือนอายุยี่สิบสี่แล้วค่ะ ต้องพามาตรวจเลยนะฮะคุณลูกหญิงอิงฟ้า อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง ย้ำอีกทีฮะหนึ่ง ในโรคที่เพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกคือ พี ซี โอ เอส นี่แหละ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็น พี ซี โอ เอส นะครับ มีน้ำหนักตัวเกิน แต่ว่าย้ำอีกทีฮะโรคเยอะนะ ถ้าเกิดมาเรายังไม่เคยมีประจำเดือนเลยเนี่ย ในผู้หญิงนะครับนะ อย่างสมมติ ยี่สิบสี่ เนี่ย เวลาเขาให้แบ่งกลุ่มคนไข้ฮะ ให้แบ่งเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน เออ อันนี้ไม่ค่อยได้พูดนะฮะ ไม่ค่อยมีคนถาม เกิดมาไม่เคยมีประจำเดือนเลยเนี่ย เราเรียกว่า primary dysmenorrhea ไอ้ primary amenorrhea ฮะ ก็คือเกิดมาไม่เคยมี แบ่งเป็น สี่ กลุ่มอะไรบ้าง อันที่หนึ่งฮะ มีเต้านมมีมดลูก อันที่สองคือมีเต้านมไม่มีมดลูก อันที่สามไม่มีเต้านมมีมดลูก อันที่สี่คือไม่มีเต้านมไม่มีมดลูก ซึ่งใน สี่ กลุ่มนี้ก็มีโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับ หมอยกตัวอย่างคือคนไข้แบบไม่มีเต้านมแต่มีมดลูก อ่ะ กลุ่มนี้อาจจะเกิดจากการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่ได้ คือไม่สามารถเข้าสู่วัยสาวได้นะครับนะ เอ่อ แต่ในคนที่บางคนที่มีเต้านมไม่มีมดลูกแปลว่าร่างกายสร้างฮอร์โมนได้แหละนะ ร่างกายสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้ก็เลยมีเต้านมนูนขึ้นมาไงนะครับ แต่ไม่มีมดลูกเพราะว่าเป็นโรคบางอย่างฮะ เราเรียกว่า เอ็ม อาร์ เค เอช Mayer Rokitansky เอ่อ Hauser Hauser Syndrome นะฮะ ซึ่งก็มีหลายแบบฮะ มีแบบ complete type มีแบบ incomplete type นะฮะ อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งโรคนี้เนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ก็จะ เอ่อ มีความผิดปกติกับอวัยวะอื่นๆได้ เช่น ไม่มีไตเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมก็มี หรือว่าบางคนมีเต้านมฮะ แต่ว่าไม่มีมดลูก อาจจะเป็น เอ ไอ เอส ก็ได้ เอ่อ Androgen Insensitivity Syndrome ฮะ ก็คือมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ วาย เป็นโครโมโซมเหมือนเพศชาย แต่ว่าร่างกายเขาเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูฮะว่าในลูกของเราเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ เนี่ยหนักร้อยโลเนี่ยนะครับนะ เกิดมาเคยมีประจำเดือนสักครั้งหรือยัง ถ้าเคยมีประจำเดือนสักครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกลุ่ม primary dysmenorrhea ไอ้ primary amenorrhea นะ ก็จะเป็นกลุ่ม secondary amenorrhea ไป ซึ่งสาเหตุก็แตกต่างกันนะครับนะ ทุก สี่สิบห้า วันปกติไหมก็ไม่ปกติฮะ อย่างที่หมอบอก ค่าปกติเอา สามสิบแปด ครับ อืม เนาะ หลังผ่าช็อกโกแลตซีสต์ไม่กินฮอร์โมนได้ไหม ถ้าต้องกินกินนานแค่ไหน โอ้ ถามดีมากฮะ ตามข้อมูลอ่ะ ถ้าไม่อยากมีลูกอ่ะ ให้กินครับ ป้องกันการกลับเป็นซ้ำ ย้ำอีกทีฮะ ป้องกันการกลับเป็นซ้ำ คือช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ทำอะไรเลย หลังผ่าตัดเสร็จเนี่ย ไม่กินยาฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ย โอกาสกลับเป็นซ้ำปีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สองปี ยี่สิบ สามปี สามสิบ ห้าปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสผ่าตัดใหม่อีกครั้งนะครับ แต่ถ้ากินยานะครับ โอกาสผ่าตัดใหม่ลดต่ำลงนะครับนะ อืม บางคน เจ็ด ปีแบบไม่ต้องผ่าเลยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็กินฮะ จะกินถึงขนาดไหนเข้าวัยทองฮะ ครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะ ท่านใดไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกของขวัญทุกรางวัลที่ส่งให้กันมานะครับ ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณกุหลาบ ขอบคุณหมวก ขอบคุณเพชรนะฮะ และอะไรเนี่ย เขาบอกว่า total diamond สามสิบ อันแล้วได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายเขาบอกว่าให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ รบกวนฮะ ท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ให้เพชร สามารถให้เพชรได้นะฮะ ก็รบกวนให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ อืม ตอนนี้ได้ผู้ติดตามรายรายใหม่นะ ถึงเป้าแล้วนะครับ อันนี้ตามที่ Google บอกนะ นะครับ โอ้โห แต่ในแบบในรายสัปดาห์เนี่ย TikTok บอกอยู่ยัง perform ไม่ดีเลยนะครับ ผ่าน mission แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ แรงเราก็มีแค่นี้แล้วกันนะ TikTok ฮะ Engagement ไม่มี เขาบอกว่าแฟนไม่ค่อยติดตามคอนเทนต์ อ่ะ รบกวนนะฮะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามากันวันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะติดตามแล้วหรือยังไม่ติดตามก็ตามนะฮะ ไปดูคลิปเดิมๆหน่อยนะฮะ TikTok บอกว่าเราทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็แรงมีแค่นี้จริงๆนะฮะ นี่ก็จะสลบแล้ว หัวถึงหมอน นอนหงาย เนื้องอกมดลูกห้าเซน มีวิธีรักษาที่ไม่ต้องผ่าตัดไหม ต้องดูว่าตัวก้อนเป็นแบบไหนฮะ ตำแหน่งจำนวนขนาดนะ อันที่สองฮะ อาการเราเป็นยังไง อาการหลักๆมีสี่อันนะ พูดเสมอนะครับ อาการเกี่ยวกับประจำเดือนนะครับ อืม อันไม่ว่าจะเป็นมามากหรือว่ามากระปิดกระปอย อันที่สองคืออาการปวด ก็จะเป็นปวดประจำเดือนหรือปวดเรื้อรังก็ได้ อันที่สามอาการก้อนโตไปกดเบียด อาการที่สี่ก็คืออาการเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากนะครับ ถามว่ามีไม่ต้องผ่าตัดไหม มีฮะ ทำไฮฟู่อะหมอพูด เยอะเลยนะครับ หมอปักหมุดคลิปไฮฟูไว้ด้วยนะฮะ สามารถไปดูได้ครับ เป็นอันที่ปักหมุดไว้เลย หรือว่าอันที่สองทำแบบไมโครเวฟก็ได้นะครับ สามารถทำได้ ก็ผ่าตัดเป็นผ่าตัดเล็ก เอาจิ้มไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งจำนวนขนาดนะ ย้ำอีกทีฮะ ตำแหน่งจำนวนขนาดนะครับนะ โอเค เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หนาสิบ สิบเซนหรือเปล่า โอ้โห ก็ใหญ่อะนะฮะ สิบเซนใหญ่ เป็นหมอหมอก็ผ่านะ ถ้าเป็นหมอฮะ ผ่าครับ เอาเกินสามเซนก็ผ่าแล้วฮะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะมีโอกาสแตกติดเชื้อรั่วออกมานะครับนะ บิดขั้วไม่ค่อยเกิดหรอก เพราะว่ามันจะมีพังผืดเยอะอยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่ไหวแล้วนะฮะ โอ้ ยี่สิบสองนาทีแล้วเหรอ ขอบคุณทุกของขวัญนะฮะ อ้าว เพชรก็ยังไม่ถึงอีกได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม อ่ะ เขาบอกให้ไลฟ์ต่ออีก สอง นาทีนะฮะ ให้จนถึง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้รางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ขอบคุณผู้ติดตามรายใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก ท่านแล้วเนาะ โอเค ติ๊ก ติ๊กตอก บอกให้เราอึดๆหน่อย อ่ะ อ๋อ มีคนถามภาวะอึดๆมาด้วยนะฮะ แนะนำตัวอีกครั้งนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นหมอสูนะฮะ เป็นหมอสูดูแลสุขภาพสตรีเป็นหลักนะ เอ่อ แล้วก็คนท้องด้วยนะครับนะ โอเค เมนไม่มาจะเป็นปีแล้วเป็นเพราะอะไร อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับอายุเราฮะ เข้าวัยทองหรือเปล่า หรือว่ามีโรคอื่นๆตามมานะครับ นี่เราจะเห็นว่า เอ่อ หมอก็จะเตือนตัวเองเสมอฮะ ว่าให้บอกเชิงบวก บอกบ่อยๆ แล้วก็อย่าเบื่อนะครับ จะเห็นว่ามีคนถามเรื่องประจำเดือน ไม่มาเนี่ยนะครับ เกิน สิบ คนแน่นอนนะ โอเค แน่นอนว่าเขาอาจจะเข้ามาช่วงหลังนะครับ แต่ว่าก็เป็นการย้ำเตือนของตัวหมอเองว่า ก็ต้องพูดบ่อยๆนะ อย่าเบื่อที่จะพูดนะครับนะ โอเค ผู้หญิงเสร็จยากต้องทำไง โอ้ communication นะ คุยกับแฟน หาจุดของเราว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกดีที่สุดนะครับนะ อืม ต้องคุยอะ communication สวัสดีจากสวีเดน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฉีดยาคุมหนึ่งที ผ่าตัดพฤษภาที่ผ่านมาอยู่ฉีดตั้งแต่เมษาจนสิงหาประจำเดือนยังไม่มาปกติไหม เป็นไปได้บางคนฉีดโดสสุดท้ายอะนะครับยาคุมยังอยู่ในตัวอีก ปีหนึ่งฮะ มีฮะมีรายงานนะอยู่ยาวๆอีกปีหนึ่งเลยเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับอย่างไรก็ดีย้ำอีกทีนะอย่างไรก็ดี ก็ต้องไปหาเหตุอื่นๆด้วยฮะ ว่าเป็นอะไรประจำเดือนถึงจะไม่มานะอืมเหมือนเดิมฮะอันนี้ต้องหา ไป จะครึ่งชั่วโมงแล้วขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ท่านใดที่ ยังไม่ได้รับคำตอบพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะฮะหมอจะมีทีมงานคอยเก็บรวบรวมคำถาม และหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้ วิดีโอคลิปหลายล้านวิวหลายอันนะฮะมาจากคำถามของทุกท่านนี่แหละนะครับนะ แล้วก็ท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะติดตามกันครั้งแรกไปดูคลิปเดิมๆได้ฮะ กด Popular ก็จะเจอคลิปที่คนดูเยอะๆนะครับหรือว่า กดแบบคลิปล่าสุดนะก็จะเห็นคลิปที่เพิ่งอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ล่าสุดก็จะมีหลายแสนวิวแล้วนะแผลเป็นที่มดลูกจากการผ่าตัดคลอดมีแล้วนะครับนะอ่ะโอเค ไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะต้องขออภัยนอนก่อน และไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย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 สวัสดีครับ